สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็วันที่ 19 ตุลาคม 2564 นะคะ ตอนนี้ยังถ่ายอยู่ที่บ้านกำลังจะออกจากบ้านละ เตรียมจะไปวัดป่าคลอง 11 นะคะ เดี๋ยวจะไปถ่ายรายการกับทางไบท์ทีวี นะคะ แล้วเดี๋ยวก็คือเป็นรายการของเพจดวงดีแหละ เดี๋ยวฝากติดตามกันด้วย แต่ว่าก่อนไปก็เลยอยากจะทำคลิปแนวทางการเสี่ยงโชคในวันนี้ไว้ให้ทุกคน ทุกคนจะได้รู้ว่าวันนี้จะต้องซื้อเลขอะไรแล้วเลขอะไรจะให้โชคให้ลาภพวกคุณบ้าง เริ่มกันที่วันอาทิตย์ กับจันทร์ อาทิตย์จันทร์ศุกร์3วันนี้นะคะ ย้ำเลยนะ อาทิตย์จันทร์ศุกร์3วันนี้ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการทำงาน วันนี้การทำงานจะให้โชคให้ลาภนะคะ ใครที่เกิดวันอาทิตย์วันจันทร์วันศุกร์ฟังไว้นะ ซื้อเลขเกี่ยวกับการทำงานจะให้โชคให้ลาภก็คือวันเริ่มต้นการทำงานเงินเดือนปัจจุบันก็ได้ หรือเลขที่รหัสพนักงานก็ได้ แต่ถ้าใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัว ไม่ได้ทำงานประจำนะคะ แก้วแนะนำว่าให้ซื้อเลขเกี่ยวกับสมุดบัญชีเงินฝากก็ได้ถ้าคุณเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะคะ หรือถ้าใครที่ทำงานอิสระเหมือนแก้วก็ลองดูเลขบัญชีเงินฝากก็ได้นะคะ ลองดูหรือเลขที่ทำให้เกี่ยวกับการงานวันนี้อย่างแก้วอ่ะวันนี้จะไปขอพรเดี๋ยวจะขอเลขมาเลยนะคะ ใครที่อยู่ในกลุ่มหมอแก้วไม่ต้องห่วงคุณได้เลขแน่ๆย้ำนะคะ อาทิตย์จันทร์ศุกร์ซื้อเลขเกี่ยวกับการทำงาน คนเกิดวันอังคารที่ซื้อเลขการทำบุญวันนี้การทำบุญจะให้โชคให้ลาภให้ความมั่งคั่งร่ำรวยกับคุณค่ะ ส่วนคนที่เกิดวันพุธให้ซื้อเลขเกี่ยวกับสมุดบัญชีเงินฝากจะตัดเล่น2ตัวท้าย3ตัวท้ายของสมุดบัญชีเงินฝากก็ได้หรือจะเอาเลข10หลักของบัญชีเงินฝากมาบวกรวมกันแล้วซื้อก็ได้นะคะสำหรับคนวันพุธส่วนคนที่เกิดในวันพฤหัสให้ซื้อเลขเป็นกาลากินีเลขที่อัปมงคลเลขร้ายๆจะกลายเป็นสิ่งที่ดีเป็นเลขมงคลให้สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสค่ะ ส่วนคนที่เกิดวันเสาร์ในวันนี้ให้ซื้อเลขยานพาหนะเพราะเลขยานพาหนะจะให้โชคให้ลาภคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ จบไปแล้วนะคะกับแนวทางการเสี่ยงโชคในวันนี้ก็ขออวยพรให้พวกคุณมีแต่คำว่าโชคดีมั่งคั่งร่ำรวยเฮงๆรวยๆกันค่ะ